โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นผลงานของทางร้านนะก่อนจะส่งถึงมือลูกค้านะ ก็ เป็นงานสิงห์นะสิงห์ที่โจทย์ยากหน่อยตรงที่ว่าเขาไม่ต้องการให้เอาทองออกนะ ไม่ต้องการให้ทองออกให้เลี่ยมทับไปเลยมันก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะแบบนี้เขามีแบบมาให้นะแบบเขาจะเป็นทรงลักษณะนี้แต่ฝังเพชรนะแต่เขาบอกไม่เอาเพชรแต่เป็นสามห่วงก็เลยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ความยากของเขาก็คือไม่เอาทองข้างในออกก็ ปิดอัดทับไปเลยก็ต้องอัดพลาสติกแกนกลางสังเกตนะครับมันแกนกลางจะล็อกตรงห่วงนี้ไว้ แล้วด้านล่างจะล็อกขาไว้ทำให้มันไม่กระดิกกระดิกนะครับพอทำสองทางกลางเสร็จด้านหน้าด้านหลังโค้ง ประกบเสร็จแล้วเขย่าดูไม่ก็แก๊กก็แก๊กก็โอเค step ต่อไปค่อยหุ้มนะครับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ประซุ้มนะตามแบบของลูกค้าประซุ้มก็เป็นหน้ายักษ์ด้านบนก็จุนทรายปะตรงนี้เป็นหน้าผากของเขาแล้วก็ ตรง ลูกตานะจะเห็นปาดแล้วก็จุนทรายนะด้านในก็ยีนิดนึงให้มันดูมีมิติของลูกตาขึ้นมาเป็นเม็ดนะครับ เขี้ยวกับหนวดก็ปาดเงานะส่วนด้านร่องด้านในก็จุนด้านล่างนะจะสังเกตทำให้เขี้ยวกับหนวด มันวับขึ้นมานะครับผมส่วนฟันก็ ยี จุนกับปาดนะมันก็จะเป็นเหมือนเขี้ยวมันจะเหมือนมันซี่ๆนิดนึงส่วนข้างๆก็เป็นแข้งสิงปาดนะครับแล้วก็พญานาคนะส่วนพญานาคก็ตาม step ของเขาเลยนะครับปาดซ้อนปาดสองครั้งนะแล้วก็ด้านตัว body ก็จะเป็น จุนๆให้เป็นเกล็ดนะด้านล่างก็จะเป็น พิกุลเล็กๆอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ข้างบนก็เป็นจุนทรายนะมารีเลียอยู่ด้านล่างนะถ้ามารีเลียหรือจุนทรายหมดเลยมันจะโล่งๆไปนะเขาก็เลยลูกผสมมาสองอัน ส่วนด้านหลังก็เป็นลายกระหนกด้านล่างก็เป็นจุนทรายปาดนะปกตินะครับ ส่วนงานอันนี้ไม่ตรงห่วงสามรอนตรงนี้ไม่มีไข่ปลานะเพราะถ้ามีไข่ปลาจะดูตลกตลกนะครับก็เลยเอาไข่ปลาออกแต่เน้นทางห่วงหนาๆเหมือนเดิมเพื่อความคงทนและแข็งแรงปกตินะครับ ช่วงทองหลังทองแพงก็คุมน้ำหนักเท่าได้ที่ทำได้ก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโดยปกติแล้ว ที่คุมน้ำหนักก็จะมีตรงแผ่นหน้ายักษ์ตรงนี้นะครับปกติจะหนากว่านี้เยอะ ตรงพญานาคก็จะหนากว่านี้เยอะนะ ก็เลยออกมาพอคุมน้ำหนักก็จะแบนนิดนึงแต่ไม่ทำให้มิติในการปาดมันน้อยไปนะครับ คือถ้าบางไปมันก็จะปาดไม่ได้นะหนาไปมันก็จะดูกินน้ำหนักนะแม้ว่าจะสวยก็ตามแม้ว่าจะดูแบบ เรื่องไงดูลึกกว่านี้ก็ตามนะครับก็เลยคุมน้ำหนัก แต่มิติของลูกตาเขี้ยวยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ทองใช้อันนี้นะครับสามห่วงปกติเนี่ยจะประมาณ2สลึงขึ้นไปนะอันนี้คุมน้ำหนัก ค่อนข้างได้ดีนะก็เหลือแค่ 6.63 กรัมนะก็ประมาณนี้นะปกตินะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะฮะ ส่วนสิงห์เนี่ยลูกค้าไม่ได้บอกเลยนะครับว่ามาจากวัดไหนก็เลยไม่ทราบเลยครับ น่าจะเป็นใส่มานานเก่าเก็บนะครับการที่ทับไปเลยนะมันก็จะมีส่วนดีนะเราก็จะเหมือน ไม่ต้องไปยุ่งเพราะไปยุ่งมากเราไม่รู้ว่าตัดออกเนี่ยมันจะมีผลต่อฐานหรืออะไรหักหรือเปล่าถ้าเก็บไว้เป็นลักษณะแบบนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคในสภาพเดิมนะ เป็นของเก่าเก็บของเขานะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับงานชิ้นนี้ออกมาตามแบบเป๊ะเลย ก็ท่านใดสนใจดูงานนี้นะครับเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอยู่หลังคลิปหรือดูคลิปแยกนะครับส่วนท่านใดสนใจอยากสั่งทำงานลักษณะแบบนี้ add ไลน์เข้ามาคุยกันเลยนะครับมีไลน์แอดอยู่ด้านล่างหรือโทรศัพท์มาดูฟังมาถามคร่าวๆก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นช่องไลน์แอดเนี่ยจะเป็นช่องที่ตอบและเห็นภาพที่สุดก็คือ add ไลน์มานะครับแล้วก็ถ่ายภาพ หรือแคปชั่นแคปหน้าจอนะแบบที่ท่านชอบนะส่งมาพร้อมกับพระที่ท่านจะทำนะหรืองานที่ท่านจะทำส่งมานะครับพร้อมความกว้างความหนาของตัวขนาดพระหรืองานที่ท่านจะทำนะ แล้วผมก็จะส่งแบบกลับไปนะท่านเลือกแบบแล้วผมก็จะประเมินราคาท่านแบบที่ท่านเลือกคร่าวๆนะณเวลาน้ำหนักทองหรือค่าแรงหมายถึงค่าน้ำหนักทองต่อบาทนะเวลานั้นๆนะว่าจะใช้มีค่าใช้จ่ายกี่บาทนะณเวลานั้นๆถ้าท่านโอเคกับระยะเวลาที่ทำกับราคาที่ กำหนดนะครับ ก็ท่านค่อย walk in เข้ามาที่ร้านแล้วก็เอาพระมาไว้ให้ที่ร้านนะครับทางร้านจะ เขียนใบรับพระรับงานไว้นะครับถือไว้2ใบนะเป็นใบ copy นะครับ แล้วพองานเสร็จผมก็จะส่งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวกลับไปให้ท่านนะพร้อมรายละเอียดนะครับค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือนะครับ แล้วก็วางมัดจำนะครับว่า 2-3 พันนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าท่านใดนะครับผม สนใจนะครับ add ไลน์เข้ามาเลยครับส่วนที่เหลือนะฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เอาเพิ่มการมองเห็นนะครับของทางช่องและการเติบโตของช่องนะฝากด้วยนะครับก็เอาไว้ดูเพลินๆนะครับถ้าไม่ดูไม่ฟังรายละเอียดของงานก็ ดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะไว้ดูเพลินๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ